เรื่องของที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ มาในเรื่องของการ Open House บ้านเราที่นี่นะคะ แล้วที่สำคัญก็คนที่สัมภาษณ์ท่านเป็นพิธีกร ไม่ใช่ดิฉันไม่ใช่คุณก้องแต่เป็นคุณเปลวสีเงินที่
ครับ ครับ ใช่ครับคอลัมนิสต์ชื่อดังเลยนะครับของเรา
ที่นั่งคุยกัน ซึ่งวันนั้นเนี่ยเล่าบรรยากาศให้ฟังนิดนึงดิฉันยังเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าดิฉัน
ครับ
standby ไว้แล้วอ่าพอป๋านั่งปุ๊บอ้าวแบบเป็นภาพที่แบบ
ประวัติศาสตร์จริงๆครับ
ไม่เคยเลยค่ะ เพราะปกติเนี่ยคุณเปลวเนี่ยก็ไม่อยากจะออกสื่ออยู่แล้วแทบไปขอร้องแต่วันนั้นเนี่ยท่านพูดเองคุยเองกับท่านนายกได้อย่างหุยนานด้วยแหละคุณก้องค่ะ
แทบจะไม่ออกสื่อที่เป็น ทุก อาครับ ครับ
ดังนั้นค่ะ วันนี้นะคะก็เพื่อเป็นการเอาใจคุณผู้ชมที่เรียกร้องกันมาค่ะก็จะมีนะคะรับชมสัมภาษณ์พิเศษอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ระหว่างคอลัมนิสต์ชื่อดังนะคะ คุณเปลวสีเงินกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ฉบับเต็มแล้วจะมีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน มีหลายเรื่องนะคะ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วย
ครับ
ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปแต่จังหวัดที่มีอยู่แล้วแน่นๆก็ไปจังที่เขาคิดถึงก็ไม่ยอมไป <laughs> อย่างอีสานก็ ไปเยี่ยมเขามั่งก็เห็น
คือแต่ก่อนนี้เราก็ไปในฐานะเป็นเป็นเป็นหัวหน้ารัฐบาลไงใช่ไหม
นะฮะ
ผมก็ไปได้มีโครงการต่างๆก็ไปตรวจเยี่ยมได้ วันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะถ้าไปในนามของ นายกเนี่ยไปไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
ถ้าไปในนามของเลือกตั้งเนี่ยไปได้แต่ก็ต้องไปอย่าง
อ่า
อย่างซิมเพิลที่สุดง่ายๆที่สุดนะ
ใช่ใช่ ก็
ไปก็ก็พยายามนะพยายามก็เดี๋ยวตุ๋ยเขารับอยู่แล้ว
นะ
นะหัวหน้าพรรคเขา
โอ้ท่านหัวหน้านี่ต้องเอาไว้ไปดีเบตเอาไว้ไปฟันไอ้พวกที่ว่า ถามอะไรไม่เข้าเรื่องอะไรนะนะมันไม่มีหลักต้องเจอท่านหัวหน้า
ก็ตอนนี้ตอนนี้มันก็มีคนออกมาพูดกันเยอะแล้วล่ะใช่ไหม สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำยังไงจะให้คนเข้าใจได้โดยที่ไม่มีความขัดแย้ง โดยไม่ใช่ว่าเกลียดชังกันนะฟังเหตุฟังผลซึ่งกันและกัน จะทำอะไรก็ตามผมคิดว่ามันก็โอเคละ อาจจะคิดดี หลักการอาจจะคิดว่าทำได้แต่จริงแล้วมันทำไม่ได้ และมันเป็นปัญหาคนอื่นด้วยเนี่ยนี่คือประเด็นสำคัญ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังและคิดให้ถี่ถ้วนนะ วันนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะ ทำให้ เรามี รายได้มากขึ้นในภาพภาพของประเทศนะเพื่อจะเอาเงินเหล่านี้รายได้เหล่านี้มาพัฒนาประเทศมาดูแลประชาชน เป็นกลุ่มๆใช่ไหมเราก็ต้องเราก็ต้อง
อืม
ดูแลประชาชนให้ครบถ้วนนะมากบ้างน้อยบ้างต่างๆแต่ถ้า ถ้าให้อะไรไปอันใดอันหนึ่งที่มันมากเกินไปเนี่ยมันทำให้
อืม
ผลกระทบอันใหญ่ต่องบประมาณ นะแล้วก็ระบบเราเสียหายหมดเลยไง
ใช่ใช่
ต่างประเทศเขาดูเราอยู่นะ วันนี้เขาก็ชื่นชมเราว่าประเทศไทยสามารถจัด ในเรื่องระบบการเงินการคลังเป็นที่น่าเชื่อถือเชื่อมั่นให้ความมั่นใจให้ค่าเงินบาทนะมียังมีราคา ใช่ไหมเงินเฟ้อก็ลดลงใช่ไหมของเรายังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยนะครับ แล้วเป็นตัวอย่างในการประชุมระหว่างประเทศต่างประเทศเยอะแยะเรื่องประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งต่อไปใช่ไหม นะผมว่าเนาะอืม
ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีความเข้าใจเยอะนะ
อือฮึ
บางทีคนไปเนี่ยไปแจกนู่นไปนู่นนี่นี่อะไรเราแล้วมันเกินความเป็นจริงบางทีเขาเขาปัญหา
มันไม่มันไม่ถาวรหรอก
แล้วเขาก็รู้อยู่นะว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมาระยะที่ สี่ห้าหกปีอะไรเนี่ยเป็นไงเป็นเป็นบทเรียนอย่าง
จ้ะ จ้ะ อืม
แล้วมันก็เกิดการเปรียบเทียบที่บางทีมันมันพูดเกินความเป็นจริงอ่ะทีนี้ก็โอเคนี่คนเรามันก็เดี๋ยวนี้อย่างที่อีสานเนี่ยพี่น้องอีสานน่าสงสารนะ
อืม ใช่
น่าสงสารนี่ก็แต่วันนี้คนก็มีความคิดแยกแยะ
อืม
อะไรมากความเป็นไปได้ความเป็นไม่ได้ความจริงที่ทำได้กับทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้ว่า คนที่จะอธิบายได้ชี้แจงหรือเขาเขาเข้าใจจริงๆเนี่ยบางที มันน้อยแล้วทีนี้ก็
อืม
ขาดไอ้ข้อมูล นี่คนเข้าไปที่เข้าไปก็ไปให้ข้อมูล มากๆกับตัวเขาที่ไปพูดยัดเยียดอะไร
อืมอืม
เข้าไปเขาก็คนมันก็ไม่มีฐานไม่มีหลักเนี่ยทางเท่าไหร่มันก็เอ็นเอ๊ยยังไงยังไงนี่มันก็
ใช่
พออิงพอห่างจากอำนาจห่างจากรัฐบาลเนี่ยก็ว่าเว้ยเอ๊ะจะฟังใครนายกก็ไม่ค่อยจะมาสักทีอะไรก็อะไรก็มันก็คนก็คิดถึงอย่างเงี้ย
อืม อืม คือคืออย่างนี้ครับเรียนพี่นะว่าการที่ผมจะไปหรือจะมาโอเคละเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญแต่ส่วนหนึ่งที่ผมพยายามจะ พูดออกไปพยายามจะสื่อสารออกไปเนี่ยเยอะมาก
อืม
นะครับเยอะมาก แล้วยิ่งในการเป็นกลายเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยคนที่จะช่วยผมตรงนี้เพื่อให้บ้านเมืองปลอดภัยก็คือหน่วยงานคือกระทรวง
เข้าใจเข้าใจใช่
คือคอรมอ เขาต้องเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปช่วยกันพูด แต่ปรากฏว่าก็น้อยหน่อยไม่เคยพูดกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นข้าราชการบางทีก็ไม่กล้าพูด
อืม
นะไอ้ส่วนของผมเนี่ย หน้าที่นายกนายกรัฐมนตรีที่ที่ผมเป็นอยู่โน้นนะทางโน้นนะนะ มันก็เป็นหน้าที่อีกหน้าที่บทบาทหนึ่งในเชิงบริหารใช่ไหม แล้วการ การที่ผมเยี่ยมหรือไม่เยี่ยมก็ตามส่วนหนึ่งผมอาจจะไปเยี่ยมส่วนหนึ่งอาจจะยังไม่ได้ไปส่วนหนึ่งไปแล้วส่วนหนึ่งไปหลายหลายครั้งในทำนองเนี่ยแต่สิ่งที่ผมว่าเยี่ยมเยี่ยมด้วยอะไร
ใช่
ด้วยผลงานของผมไง
ใช่ใช่
ใช่ไหม ถนนหนทางน้ำ การจัดที่ทำกินต่างของผมมันไปหมดแล้วทุกพื้นที่นั่นแหละ
ใช่
มันอาจจะยังอยู่ในระดับที่ เริ่มต้นบางอันอยู่ปานกลางบางอันอยู่ระดับที่สำเร็จแล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยคือผมไปเยี่ยมเขาด้วย แผนงานโครงการของผม
อืม
ผมไม่เคยแยกแยะไม่เคยว่าพื้นที่นี้เป็นของใครจังหวัดของใครสีอะไรผมไม่สนใจอ่ะผมสนใจแต่เพียงว่าประชาชนของประเทศเรามีทุกภาคอะแหละทุกจังหวัดไปดูได้เลยครับงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีทุกจังหวัดได้มากขึ้นไหม
อืม
ทุกกลุ่มจังหวัดได้มากขึ้นไหมทุกภาคมากขึ้นไหมทั้งที่ผมก็ไม่ได้มี มีผู้แทนอยู่ตรงนั้นสักหน่อยหนึ่ง
อืม
นี่คือผม ผมมองประชาชนไง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากทำใจด้วยว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเพราะบ้านเมืองมันสงบ
อืม
ถ้ามันเมืองไม่สงบจะเป็นแบบเดิมที่ผมทำมามันทำไม่ได้หรอกครับ วันนี้มันเหมาะมันจะจับต้องอะไรไม่ได้เลยนี่นี่ตั้งเยอะหลายอย่างที่จับต้องได้หลายคนก็บิดเบือนว่าเอ้ยทำเหมือนมองไม่เห็น แล้วเอาจุดที่มันยังไม่เสร็จ มาโจมตีผมก็อธิบายต่อไป <laughs> ก็ต้องช่วยกันนะครับผมคิดว่า อืม ก็ไม่บ่นนะฮะบ่นไม่ได้อยู่แล้ว ที่พูดนี่ไม่ได้บ่นเลยนะเนี่ย
ใช่
อธิบาย อธิบาย คือคนเนี่ย บางทีก็ไม่ชอบไม่ชอบฟังเขาอธิบายชอบว่าเอ๊ะจะให้อะไรวันนี้
<laughs>
ถ้ามันถ้าผมให้ได้ก็ดีอะสิ ใช่ไหม ให้อะไรต้องคำนึงถึงว่าเราเรามีเงินเท่าไหร่ งบประมาณเราหาได้เท่าไหร่ วันนี้เราบอกว่า วันนี้เรามีเท่านี้แล้วเราจ่ายกันอยู่อย่างนี้ดูแลกลุ่มโน้นกลุ่มนี้อย่างนี้บริหารลงทุนต่างๆมันก็มันก็สมดุลกันอยู่ตรงนี้ กู้มาชดเชยบ้างอะไรบ้างร่วมลงทุน พี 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 กับ ธุรกิจบ้างแต่ถ้าทำอะไรเกินจากนี้ที่ปัจจุบันนี้แล้วเรายังไม่มีทางซ้ายเนี่ยมาเพิ่มเนี่ย
อืม
ล้มทั้งประเทศผมบอกได้เลย ล้มทั้งประเทศ แล้วการจะกู้เงินมาแจกเฉยๆเนี่ยทำไม่ได้เว้นแต่ในเรื่องโควิด นะครับนี่คือหลักการของโลกในการกู้เงิน นะถ้ากู้เงินมันต้องกู้มาเพื่อทำให้เกิดมูลค่าให้เกิดรายได้ หรือกู้มาเพื่อในสถานการณ์พิเศษซึ่งเช่นสถานการณ์โรคอุบัติใหม่อะไรเงี้ยซึ่งแจกได้เราก็ให้เราแจกให้ทุกคนใช่ไหมตามขีดความสามารถตามที่เรามีแล้วเราก็เปิดประเทศออกมาได้ไงแต่อยู่ดีๆจะไปให้ให้โน่นให้นี่โดยที่ไม่มีเหตุมีผลเนี่ยไปกู้ใครเขาก็ไม่ให้กู้หรอกต่างประเทศเขามีหลักการเขาอยู่แล้วตอนนี้นะ
ก็ไม่กู้จะเอาเงินจาก
อืม จะรีบภาษีไหมฮะ
ที่ท่านสะที่ท่านสะสมไว้นี่แหละ
อืม
เริ่มแล้วก็ไป ไปใช้ก่อนแล้วขั้นต่อไปถ้าของท่านหมดเขาก็จะเอาเงินไอ้เอาเงินหลวงตาบัวนี่แหละเงินของคลังเนี่ยจะออกมาใช้แผนขั้นต่อไปอันนี้ต้อง
เออ ก็ ก็ลองดูดิ
<laughs> อันนี้ต้อง
ก็ลองเอามาใช้ดูดิ
ต้องต้องต้องระวัง
ผมผมผมยังไปแตะต้องไม่ได้เลย
นี่ชาวบ้านเข้ามา
เพราะ เป็นทุนสำรอง
เขามาบอกนะเขาห่วงเขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกเนี่ยห่วงช่วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทองหลวงตาผมออกมา
เป็นอันนั้นเป็นทุนสำรองของประเทศนะฮะมันจำเป็นต้องต้องเก็บสำรองไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจร่วมกันนะถ้าทุกคนอยากได้อยากได้อยากได้แต่ไม่ช่วยกันทำไม่ช่วยกันเข้าใจมันจะไปไม่ได้สักอย่าง ผมผมผมตั้งมั่นไว้อย่างนี้นะหลักการของผมอะไม่ใช่ไม่อยากให้เอางี้ก่อน ไม่ใช่ไม่เห็นใจ ไม่ใช่ไม่ไม่เห็นถึงความยากลำบากคราวนี้ต้องมาดูที่ว่าความยากลำบากของแต่ละกลุ่มมันอยู่ตรงไหน แล้วเราจะแก้ตรงไหนแก้ยังไงวันนี้ถึงมีมาตรการเรื่อง อะไรล่ะการบริหารหนี้ใช่ไหม
อ่า
หนี้ครัวเรือนทำไงเราลดลงแต่มันทำรัฐบาลทำอย่างเดียวมันไม่พอหรอก ทุกคนก็ต้องร่วมมือกับมาตรการของรัฐด้วยใช่ไหมไม่ถ้าสมมติมีหนี้แล้วเงินไปแจก อ่ะโอเคหมดหนี้แล้วมันจะเกิดหนี้ใหม่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่สร้างความเข้มแข็งให้เขาสร้างการเรียนรู้ให้เขาว่าเขาจะหาเงินเขาเองได้ยังไงสิ่งสำคัญวันนี้คือทำไงให้เด็กที่กำลังโตโตขึ้นมาเนี่ยเขารู้จักว่าเขาจะดำเนินชีวิตเขาต่อไปอย่างไรวันนี้ก็มีตัวเขาคนเดียวพ่อแม่เลี้ยงดูต่อไปเขาจะมีครอบครัวตัวเองมีลูกมีหลาน แต่ถ้าเราไปทำให้เขา ตรงนี้ว่าอ่ะละต่อไปนี้สบายละ นะไม่ต้องทำอะไรก็ได้มีเงินให้ แล้วผมถามว่าต่อจากนี้ที่โตไปเลยเขาจะทำยังไง เขาจะเขาจะตั้งใจว่าน่าเขาคาดหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวก็คงมีให้เงินให้มาอีกอ่ะเพราะนั้นสิ่งที่ คนในยุคกลางๆที่เป็นจะไปผู้ใหญ่เนี่ย ambition หรือความเขาเรียกอะไรความพยายามอะไรของเขาเนี่ยความพยายามมันจะหายไปหมดเลยก็นั่งคอยรอเดี๋ยวเขามาอีกเดี๋ยวเขามาอีกแล้วผมถามว่าประเทศมันจะไปได้ไหมเนี่ย
ระยะระยะอะไร อืมชินเลย ใช่ใช่
ทรัพยากรรู้จะเป็นยังไงประเทศไทยต่อไปนี้ คือไม่ช่วยตัวเอง รอการช่วยเหลืออย่างเดียวไม่ได้
อืม
อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งความเป็น ความเป็นธรรมก็คือการที่รัฐจะต้องดูแลผู้มีรายได้น้อย นะตามสมควรตามงบประมาณที่มีอยู่ซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วขณะนี้ถูกไหมพี่ แต่อีกอันหนึ่งก็คือว่าความเท่าเทียมคือความเท่าเทียม ในเรื่องของโอกาส มีถนนหนทางมีอะไรให้ใช้มีอะไรให้เลือกมีอะไรแต่ต้องหาเงินให้เขา ต้องให้เขามีอาชีพมีรายได้ที่มีเงินเพียงพอจะใช้การบริการเหล่านี้ ดิจิตอลดิจิตอลที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องมันต้องพูดที่ให้มันเชื่อมโยงว่าแล้วเราจะทำไงกับประเทศของเรา พี่ว่าพี่ว่าอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่
ใกล้เคียงไหม ผมเห็นพี่เขียนอะไรมาก็โอเคนะ ในชี้ชวนชี้นำทำความเข้าใจ
ก็อ่านจากที่ของท่านนายกนี่แหละแล้วก็มาเก็บความดูว่าความน่าจะเป็นเพราะท่าน
อืม พี่วิเคราะห์ได้นี่
เพราะท่านมันเหมือนกับพูดง่ายเหมือนท่านเนี่ยเหมือนหมอแพทย์แผนอนาคต ใช่ไหมถ้าวางแผนอนาคตทุกวันเขาไม่แผนปัจจุบัน <laughs> โบราณแต่นั่นแพทย์แผนอนาคตที่มอง คนก็ทำงานการเมืองก็ทางการมองสาม ปีสองปีเดือนสามเดือนหากินเฉพาะใด
สงสารประเทศ เขาอยู่ไม่เกินเขาเขาคิดแต่เพียงว่าไม่เกิน <coughs> เขาคิดแต่เพียงว่าอยู่สองปีก็ไปแล้ว
อาณาดินท่านไม่มองไปเป็นยาว ใช่แล้ว
เขาไม่ทำโครงการใหญ่หรอก
เขาไม่ทำทำที่ได้ปัจจุบันท่านี้ก็มองที่จะไปงอกเงยอนาคตเจ็ดแปดปีเขาไม่มองหรอก
ไม่ไหม ผมไม่ต้องทำนี่ทำวันนี้แก้ปัญหาวันนี้มีอะไรบ้างที่เก่าๆมาเก็บแก้ปัญหาวันนี้ แล้วก็ทำ อันนี้คือแก้ไขปัญหาแล้วก็พร้อมกับทำวันนี้ที่มันที่มันดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้น ถูกไหม แล้วก็ทำแล้ววันเดียวก็ต้องทำวันหน้าไปเพื่ออนาคตอีกนั่นทำงานสามงานตอนนี้ รัฐบาลทุกวันต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่มาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวนี่ผมคุยหัวหน้าพรรคมาตลอดอะ นโยบายของเรานี่คือ ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ มันจบที่ไหนแล้วเนี่ยนี่คือ
ใช่
อดีตปัจจุบันและอนาคตของประเทศไทยสามคำของผมเนี่ย
อนาคต ใช่
ต้องต้องตีความหมายให้เข้าใจตรงกันเนาะอืม
<laughs> ท่านพูดแต่เป็นทางการอะไรคนก็ไม่อยากจะฟังอะ
เขาไม่อยากฟัง
ไม่รู้เรื่องพูดเป็นทางการพูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พูดภาษาชาวบ้านอย่างเงี้ยนะ
แล้วเขา เขา
แต่แต่ว่ามาจากที่ความรู้สึกที่แท้จริงการทำงานที่แท้จริงอันนี้มันมันมันจริงใจกว่ากัน
ก็ ก็ ก็พี่เบลก็ดูสื่อกันเยอะไปหมดนะที่ทำเนียบเยอะจริงผมก็รักเขาอะนะ แต่คำถามเขา แต่คำถามเขาบางทีมันถามให้ผมปวดหัวเนี่ย แล้วผมก็บางทีผมก็จะหงุดหงิดดิแต่ผมก็ขอโทษแล้วกันมันไม่ไม่ได้เกลียดชังกันอยู่แล้วถึงเวลาก็รักกันเหมือนเดิมอะสื่อผมอยู่กันมาแปดปีแล้ว
เออ ก็เป็นเสรีภาพมันก็ถูกต้องสมัยนี้เขาแสวงหาเสรีภาพท่านก็มีเสรีภาพที่จะ
ก็ถามไป เออ
จะโกรธได้ก็ไม่รู้สึกว่าจะถามแล้วก็มีสายภาพจะจะตอบ
เขาเขาบอกเขาเขาบอกเขาบอกเขาบอกถ้าเป็นถ้าเป็นตรงนี้ต้องโมไม่โมโหใคร
โกรธมันก็ได้เหมือนกัน
เอ๊ะผมมนุษย์เหมือนกันนั่นน่ะนะ
เออ
ถ้าผมไม่ทำเลยแล้วด่าผมนะผมว่านี่ผมทำท่านก็ไม่ฟัง แต่รู้ละก็เป็นเรื่องของพวกเราที่คิดไงก็ได้เนาะ
ทีนี้สื่อเป็นง่ายท่านอะไรก็ได้ถือกล้องมาตัวก็เป็นสื่อได้หมดเมื่อก่อนไม่ได้นะผมไม่ต้องไปสอบนะผมเนี่ยผมก่อนที่จะพาจะไปนั่นเนี่ยต้องมีบัตรเข้าไป
ใช่ใช่ มันต้องมีจรรยาบรรณ
อืมอันนี้อันนี้สำคัญ
มีคุณสมบัติ แต่วันนี้อย่างว่ามันโลกมันมันเลยไปแล้วล่ะจะทำไงให้มันกลับไปได้แบบนั้นก็ก็ต้องฝากสื่อช่วยกันคิดแหละเนาะ สมาคมสื่อไงเยอะแยะไป
โอ้โหนี่มัน มันมากซะผมยังไม่รู้เลยอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้จะขึ้นสมาคมไหน
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าอะไร
ฮะ
ไม่ไม่ขึ้นไหนเพราะไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่รู้เลย
ก็เขาพยายามจะแก้ไขกฎหมายกฎหมายอะไรก็ไม่เอากันเนี่ยใช่ไหมบ้านเมืองก็เป็นอยู่แบบนี้แหละ
ก็มีเอาไว้เพื่อแถลงการ <laughs> นะตอบโต้
ก็พี่ลองดูดิทุกคนลองไปเปิดดูดิผมไปต่างประเทศทุกครั้งผมจะเอาหนังสือพิมพ์ต่างประเทศมาดู ไม่เห็นมันวุ่นวายมากมายเท่าบ้านเราเลยว่าเขาใหญ่กว่าเราตั้งเยอะอย่างเงี้ย
เรา
ข้างหน้าเขามีเรื่องความเจริญของบ้านของเมืองเขาข้างในมีนี่มีโน่นเขาไม่มีตีกันทักหน้า ไม่มีฆ่ากันทักคนเลยเว้นในเรื่องสงครามอะไรต่างๆเขาขึ้นเรื่องสำคัญแต่เรื่องภายในประเทศเขา ที่เราก็เลยอาจจะมองว่าอืม ก็ดีกว่าเราจริงๆเขาอาจจะมีที่แย่กว่าเราก็ได้แต่เขาไม่ออกในหนังสือพิมพ์ไง
แต่สื่อสมัย มาก่อนสมัยผมเห็นแต่สมัยเอ่อถนอมหรือว่า ผลิตสมัยก่อนนะข่าวนี้ไม่มีทีวีนะเขาไม่เขาเขาไอ้ข่าวไม่มีเลยนะข่าวทั่วไปอย่างเงี้ยนอกจากเป็นข่าวทางทางนั่นอย่างเดียวสมัยนี้ที่นี่คือแบบเสรีบอกว่าไอ้รัฐบาลเผด็จการแต่เสรีภาพมันใช้ได้มากที่สุดเนี่ย
ไม่มี นี่ อืม
ประหลาดดีเหมือนกัน
วันนี้มันเกินไปแล้ว เกินบริการแล้วเอ้ยเกินประชาธิปไตยโหแล้ว ผมไม่เคยไม่เคยทำอะไรที่มัน ทำให้คนเดือดร้อนเลยจริงๆผมเข้ามาเนี่ยยังไม่เคยทำอะไรใครตายสักคนหนึ่ง ดูตรงนี้ก็แล้วกัน
นั่นแหละทำก็ถึงเขาโกรธเพราะท่านไปทำให้คนตายไงเขาก็เลยไม่เข้าแผน
อืมแต่เขาโกรธไง แต่เขาโกรธไง <laughs> เอาละนะคุยกันวันนี้แล้วเดี๋ยวก็วันหลังก็มีโอกาสก็คุยอีกอยู่แล้ว
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
เออวันนี้รู้สึก
เออ
เออสบายสบายตาสบายใจดีเนาะ
สวยไหมคะสวยไหมคะฉาก
ตุ้ย สวยสวย เดี๋ยวเราว่าที่นี่เป็นที่ทำงานดีกว่านะ แต่ไม่ใช่ในในนามรัฐบาล <laughs> ไม่ได้ ฝากท่านว่ากันแล้วกันเนาะ แต่คือการคือการ ความเข้าใจ เพราะจิตใจของมนุษย์นั้นยากแท้อย่างถึง เพราะนั้นทุกคนก็ต้องมีภูมิต้านทาน นะซึ่ง มีกันอยู่แล้วไง ก็ ทุกอย่างมันจะต้องเดินหน้าไปสู่ความยั่งยืน การทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการบริหารไม่ว่าจะทหารตำรวจพลเรือนต้องมีวิสัยทัศน์ในการทำงาน เราวิสัยทัศน์ในการทำงานคือเราคาดว่าอนาคตของเราประเทศของเราตัวของเราวันหน้าจะเป็นยังไงในอนาคตนั่นคือคำว่าวิสัยทัศน์
อืม
ผมถึงกำหนดว่าวิสัยทัศน์คือ มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนั่นวิสัยทัศน์ของเราจากวันนี้สู่อนาคตไปจุดโน้นถูกไหมแล้วมันจะเดินไปด้วยไงมันต้องมีสะพานมีต้องมีทางเดินมันก็มันก็คือเดินตามยุทธศาสตร์ที่เรากำหนดไว้หกปี เอ พี จุดหกข้อ มันต้องไปทีละห้าปีห้าปีห้าปีเปลี่ยนตรงไหนก็ได้ ไม่ใช่ทื่อมันลื้อมันแต่ที่หลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะล็อกเขาเกินไป ถูกไหมล่ะผมล็อกตรงไหนวันนี้ผมก็ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ถ้าทำถ้าเรื่องนี้หนึ่งสองสามที่ห้าใน ในอะไรล่ะแผนแม่บทที่เรามีอยู่อะ ยี่สิบแปดแผนมั้งแผนนี้แก้ได้ตลอดแต่จะต้องทำให้เกิดความเชื่อมโยงไม่งั้นถนนก็ต่อไม่ได้รถไฟก็ไปไม่ได้ต่างคนต่างทำมันไปไม่ได้หรอกครับ มันต้องการให้เกิดความเชื่อมโยงแล้วก็ ก็ไปต่อใช่ไหมมันหน้าก็ต่อไปโน่น ยุโรปตะวันออกอะรถไฟเราอะ
อืม
ข้างล่างก็ไปโน่นไปมาเลเซียแล้วต่อไปสิงคโปร์เปอร์ก็ว่าไปดิ เราวางอย่างนี้ตะวันตกตะวันออกเหนือใต้ออกตก เส้นทางช่องทางเชื่อมต่อเพื่อนเพื่อน เพื่อนบ้าน วันนี้ก็ปัญหาหนักๆก็คือเรื่อง เรื่องอะไรนะเรื่อง สองจุดห้าใช่ไหม ผมก็พยายามทำเต็มที่นะกฎหมายมีทุกตัว ขอร้องก็ขอร้องนะ จัดจัดอะไร การมันบางพื้นที่เขามีการเผาอยู่ก็เอาละ ก็มีการทยอยเผาทุกคนก็ไม่ค่อยทำกันอ่ะ พอถึงเวลาจะจะห้าม เอาเผาไว้ตอนนั้นน่ะ
อืม
จะมานี่คือปัญหาของเรา ผมก็ไปว่าไม่ได้หาว่าไปโทษเขาอีก
จะท่านนายกไป เชิญ รัฐมนตรีลาวกับพม่ามาคุยปัญหาเรื่องนี้ดีนะเพราะว่ามันมันมันต้องคุยร่วมอันนี้
ผมผมผมอืม คือคือผมก็ให้ทางกระทรวงการต่างประเทศประสานไปให้ทางทูตประสานไปแล้วผมทำไปวันนั้นผมก็เลย ผมเลยถึงเวลาละที่ผมต้องพูดผู้นำเขาเอง ซึ่งผมพูดไม่ใช่เฉพาะเราสามประเทศ
ครับ
แล้วพูดในนามอาเซียนด้วยว่าต่อไปต้องมีการคุยเรื่องนี้ในอาเซียน ถ้าดูข้อมูลแล้วทั้งหมดเนี่ย มันทำทุกประเทศนั่นแหละ
อืม
แต่นี่ไม่ใช่ ประเทศนี้ทำแล้วมันอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ล่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันมาอย่างนี้อากาศข้างบนเป็นอย่างนี้เพราะโอกาสที่จะมาถึงกันทั้งหมดน่ะอาเซียนทั้งสิบประเทศน่ะมีหมดอ่ะ
อืม
เพราะนั้นโอกาสที่มันจะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะแยะมากแต่มันเกี่ยวข้องด้วยอะไร ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนต้องช่วยกันไหมล่ะ แต่ถ้าทั้งหมดบอกนายกต้องแก้ให้ได้แก้ได้แล้วผมบังคับอย่างเดียวยอมผมไหมล่ะ ก็ไม่ยอมอีกนี่คือประชาธิปไตยไงแล้ว ถูกไหมล่ะแต่ประชาธิปไตยต้องมีกฎระเบียบมีกฎหมายที่ ที่ทำให้เกิดความร่วมมือไม่ได้ใช้เป็นรังแกใครสักคนสักอย่างเลยแต่ถ้าไม่ทำกันมันก็เป็นอยู่แบบนี้ นะอันตรายผมว่านะ
อืม
โอเคปะ นะ
อ่า
จ้าไปละสวัสดีพี่
ขอบขอบพระคุณขอบพระคุณท่านนายกมากครับครับครับ
มีความสุขประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
สาธุสาธุ
ช่วยกันก็ทุกวันที่อ่าน thaipost ก็ นึกถึงหน้าผมบ้างกันละกัน เพราะผมก็นึกถึงท่าท่านเราอ่านเอาเราอ่านพร้อมกันไง นะเพราะนั้นก็เจอกันในหน้าหนังสือพิมพ์กันแล้วกันนะจ๊ะ ด้วยความรักความปรารถนาดีแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเราปลอดภัยนะและมีการพัฒนาไปในทางที่ที่ถูกที่ควรที่ต้องนะครับ